เข้าไป ชื่อร้านว่าเมนี่นะ เข้าได้ไปดิ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าราคาของแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงเนาะไป อุ้ยดูดิ <laughs>
อ๋อ chicken
อุ้ยของน่ากินมาก
นี่ดูดินี่ปลาหมึกนะนี่ดูฉันจำได้
อุ้ยแต่หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละว่า
ไก่นี่ตีนไก่เนี่ย
แบบของที่ประเทศจีนอ่ะมันแบบมันทำอะไรแบบ จุกจิกจุกจิกเยอะมากแล้วของมันน่ากินไปหมดเลยอ่ะผมว่าน่าจะต้องโดนแบบของฝากเยอะแน่นอนอ่ะ
มีน่องไก่
โอ้โห
ขนม
น่ากินว่ะน่าแบบเอาไปกินเล่นอ่ะ เฮ้ยแล้ว3เนี่ย 3.5 นี่ไม่แพงนะ
ใช่
ประมาณ10กว่าบาท15โอ้โห เอาเลยเหรอ เฮ้ย นี่ 2.5 ก็ประมาณ 12 บาท
เออ ใช่
เฮ้ย
วันนี้เราซื้อสี่หยวน
ถือว่าถูกปะวะเฮ้ยถูกดิบ้านเราขาย10 19นะไซส์เนี้ยไอร้านที่ผมกินไปตอนเย็นเนี่ย4หยวนนี่ 2.5 หยวนเองนะถ้าเกิดถ่ายตรงเคาน์เตอร์ได้ถ้าเกิดผมซื้อของนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าผมใช้ Alipay ยังไงเนาะ
เมื่อกี้เห็นเด็กน้อยคนนั้นมันกินน่ะเนี่ยที่มันเดินผ่านเราอ่ะเหมือนแป้งขนมแป้งๆนะมั้ง
มันคืออะไรอ่ะ
คงอร่อยมัน
เฮ้ยของไม่แพงปะวะถือว่าราคาดีนะอย่างอันเนี้ย50นี่ก็ประมาณ30กว่าบาทเอ้ย30กว่าบาท
เดี๋ยวหาซื้อขนมดีกว่า
ซื้อหนมไปกินดีกว่าพรุ่งนี้ไม่แพงไม่แพงซื้อได้เดี๋ยวจะได้ใช้ Alipay ให้ทุกคนดูด้วยมาม่าไม่ได้เหมือนแบบ
สี่หยวนเอง
ไม่ได้เหมือนที่ตุรกีนะครับตุรกีแม่งมีรสเดียว
สี่หยวนจ้าเธอสี่ห้า20
แต่เราต้องดูด้วยว่ามันเป็นเนื้อหรือเปล่าที่ผมพูดถึงตุรกีใช่ไหมเพราะว่าทริปก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเองเนี่ยผมเพิ่งไปตุรกีกลับมาเนาะ ก็เลยแบบยังต้องอ้างอิงถึงตุรกีอยู่นะ <laughs> กลับจากตุรกีมาไม่ถึงอาทิตย์มานี่อีกแล้ว
นี่แล้วก็มีคล้ายๆแบบพวกวุ้นมะพร้าวอะไรเงี้ยอย่างบ้านเราแต่อันนี้ก็จะมีวุ้น
เฮ้ยส้ม สับปะรด
ส้มสับปะรดมีวุ้น
แล้วมันกินยังไงกินแบบเป็นของหวานเลยเหรอ
เนี่ยกินได้เลยมั้งดูดิแต่บ้านเราก็ต้องแช่เย็นใช่ปะ
บ้านเราก็ต้องใส่น้ำแข็งด้วยสำหรับผมชอบเย็นๆ
ดูดิแพ็กเกจน่ารักมาก <laughs> มีหมู
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะเฮ้ยอันนี้น่ากินว่ะส้ม
น่ารักมาก น่ารักมาก
ดูดิ โอ้โหมีแต่ของน่าซื้อว่ะ
เฮ้ยเราไปหาขนมดีกว่าฉันอยากได้ขนม
ปะ
เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรอีก เฮ้ยข้าวสารก็มีนะ เส้นอะไรเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยมีขนมเป็นชิ้น
น้ำมันอย่างนี้ก็มีด้วย มีผักมีผลไม้ด้วย
ๆเป็นอย่างเงี้ยด้วยเล็ก
เฮ้ย ซื้ออย่างเล็กๆอย่างนี้ก็พอแล้วไปลองกินดูถ้าเกิดอันไหนอร่อยเราก็ค่อยซื้อ
ๆมันอะไร ยังไงมันขายยังไงขายช่างขีดเหรอ
ว่ะมัน 9.9 หยวนเนาะมันขายยังไงวะว่ะช่างขีดเหรอมันจะขายขนมเป็นขีดเหรอ
นี่ นี่นี่นี่ของเด็ด
โอ้โห
นี่ที่ฉันบอกเธอนี่ อันนี้
มันคืออะไรอะวัสดุอะไร
แบบอาหมาล่าแบบเป็นแป้งเป็นปลาหมึกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเยอะมากดูสิ
เออ
เนี่ยตีนไก่ตีนเกยนี่ขาหมู
อุ้ย
นี่ขาหมู
เฮ้ยดูดิ ปลา
ใช่นี่อันนี้รากบัว
เอ้ยแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร 43.8 มันคือขายยังไงไม่รู้ว่ะ
ช่างแน่เลยว่ะช่างยังไงวะ
เออเขามีถุงอย่างเงี้ย
เนี่ยปลาที่น้ำบอกเธอเนี่ยที่บอกอร่อยอ่ะ
ไม่รู้นะว่าคือยังไง โอ้โห
เนี่ยอร่อยมาก หน้าตาเหมือนไม่อร่อยนะแต่รสชาติเหมือนปลากระป๋องเลย
โอ้โห ดูดิทุกคน ของแบบน่ากินมาก
หน่อไม้ที่ฉันบอกเธอหน่อไม้นี่แล้วก็ตีนไก่ยังชีพที่ฉันบอกเธอเนี่ยอันนี้กระเทียมนะกระเทียมที่ไปคั่วพริก
โอ้โห เออ
คั่วกระทะแล้วมันเป็นแบบดำ
คือของพวกเนี้ยคนจีนอ่ะเขากินแล้วคนจีนเนี่ยเขาติดของพวกนี้ด้วยนะ
ๆดังมาก <laughs> ฉันจะซื้ออ่ะอันนี้ฉันจะเอา
เออเขากินจริงๆนะ
นี่
แต่สำหรับผมเนี่ยพวกเนี้ยผมไม่กินเลย <laughs> แต่คือผมชอบแพ็กเกจมันไง
อันนี้ปลาหมึก
เออนี่ทัวร์
ใช่
ผมแบบชอบแพ็กเกจอะไรพวกนี้นะมันทำสวยมันน่ารักดีอ่ะมันแบบจุ๊บจิ๊บเนาะเออเฮ้ยไอ้นี่ขนมเหมือนสมัยก่อนบ้านเราเลยเนี่ย
ไอ้ขนมบ๊วยเหรอ
เออใช่ปะวะ
ใช่ใช่ใช่ขนมขี้หนูอะไรสักอย่างที่เขาเรียกอ่ะ
เอออะไรไม่รู้เนี่ย
เออน่าซื้อว่ะ
เออดูนี่แต่ละอย่างโอ้ยอดถ่ายไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราใส่ไปนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็คงแยกให้เอง เขาก็คงรู้ว่าเราไม่รู้อะ
อ่ะมาดูไข่ไก่ดีกว่าว่าไข่ไก่กี่บาท 1.5 ใช่เหรอวะเยอะขนาดนี้ไม่ใช่ไข่ไก่อันนี้ไข่ไก่อยู่นี่21 21ก็ประมาณ100ประมาณ110 บาทแต่อันนี้มันเบอร์เล็กไงก็น่าจะถูกกว่าบ้านเราปะวะอันนี้ไข่ไก่โอ้โห ดีว่ะมีอะไรน่าสนใจไหม เฮ้ย อันนี้คืออีหยังวะ เฮ้ย <laughs> เขาหั่นอย่างนี้ด้วยนะ ก็ประมาณอันละ50 บาท อันนี้ก็ประมาณ55ไม่ถึงหรอก เออ ประมาณ50นิดๆโอ้โห อ่ะ อันนี้ก็เป็นแตงโมนะ ผมไม่แน่ใจว่า 3.98 นี่คือราคาต่อกิโลหรือเปล่า แต่อันนี้ไซส์เล็กนะ 3.98 นี่มาดูไซส์ใหญ่ <laughs> ดูมือผมดิ <laughs> 0.98 ก็ประมาณ 5 บาท หมายถึงราคาเนี้ย ถ้าตีเป็นเงินไทย 5 บาท แต่ไม่รู้ว่า 5 บาทต่อกิโลหรือเปล่า ถ้าต่อกิโลเนี่ย ลูกเนี้ยแม่ง 10 กิโลได้มั้ง ถ้า 10 กิโลก็ 50 เองป่าวะ ใช่เหรอ ไม่รู้ จะถูกไปเปล่าวะ ลูกโคตรใหญ่เลยแบบ 10 กิโลกว่า โห เฮ้ย น่าซื้ออย่างงี้ไปกินว่ะน้ำ เฮ้ย อันนี้แค่ 20เอง ซี่20 บาทบ้าไปแล้ว 20 บาท
ที่แรก เธอ ที่แรกเขาจะหยิบอันนี้พุทราที่แพงๆที่ไทยอ่ะพุทราจีนดูดิมันจะมีสีไงมันอร่อยนะ
อันนี้มันไม่เน่าใช่ไหม
ไม่เน่ามันเป็นสีนี้เวลาสุกแล้วมันจะเป็นสีนี้
อ๋อ
ที่ไทยแพงมากนี่ที่นี่ประมาณ10
60
ใช่นี่แต่พอยกออกมาแล้วเหมือนมันเป็นกิโลไงน้ำกินไม่หมด
65 65 บาท
เยอะ
ไอ้นี่20 บาทดูดิ
เออเอาดีกว่า
โอ้โห
เอาไปกินที่โรงแรม
แต่ช้อนเราไม่มี
มี
มีช้อนเหรอ
เดี๋ยวขอหา
โอ้20 บาท
ถูกมาก
บ้าไปแล้ว4 หยวนเนี่ยเท่ากับไอเนี่ยไอน้ำเป๊ปซี่ที่เรากินตอนเย็นน้ำโค้กอ่ะ
ใช่ เอาไปอันหนึ่ง
แล้วดูองุ่นนี่นี่น้ำ6 6 6 5 30อ่ะน้ำ30 บาทดูดิ
ใช่
โอ้องุ่น30 บาทบ้าปะวะเฮ้ยทำไมมันถูกขนาดนี้อะไม่ราคาถาวรนะอันนี้ราคาถาวรนะเฮ้ย
แล้วสีนั่นด้วย
20 บาท
ถูกมาก
20 บาท เฮ้ย ไม่คิดว่ามันจะถูกหรือว่ามันเป็นถูกเฉพาะเมืองไม่รู้นะผมไม่รู้นะเพราะว่าเมืองนี้เป็นอาจจะเป็นเมืองรองหรือเปล่าก็เลยอาจจะไม่ได้แพงเท่าเมืองใหญ่ก็อาจจะมีส่วน แต่มันไม่น่าจะถูกขนาดนี้ปะวะนุ่นเอาแตงโมใส่ไปแล้ว
เอาไปอย่างรากบัว
หยิบอะไรไปมั่ง <laughs> รากบัว
แล้วก็ปลาคล้ายๆที่เขาบอกเธอว่ารสชาติเหมือนปลากระป๋องอะซื้อทุกสีเลยสีเขียวสีแดง ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงไงเอาไปลองดู
เออ เดี๋ยวเอาไปลองชิมดู
นี่ signature ตีนไก่อันนี้มีพริกนะ น่าจะเผ็ด สีเหลืองมีพริกก็เลยเอามาลองสองอัน
แล้วก็ยังไม่รู้นะว่าต้องซื้อยังไงก็เขามีถุงวางไว้ให้ก็เดี๋ยวลองหยิบดู
<laughs> เดี๋ยวถามเขา ถามเขาก่อนได้ไหม
ไอ้นี่เหมือนโอริโอ
โอริโอใช่
เลียนแบบนะแต่มันไม่ใช่โอริโอนะเออเดี๋ยวลองดูซื้อไปแบ็คพิงค์ด้วยไม่รู้ว่าเขาชั่งกิโลขายหรือเปล่านะ
เฮ้ยอันนี้มันนุ่มๆนี่หว่า
เพราะว่า ราคาเขาไม่ได้แปะเอ้ยน้ำจริงๆเขาแปะราคาแต่ละอันนะแต่ไม่รู้ว่ามันคือยังไง
ชั่งยังไง
แต่คือถ้าเกิดมันเขียน 8.8 เนี่ยอย่างเงี้ยมันอันนึง 8.8 เนี่ยมันไม่น่าใช่
ไม่น่าถึงใช่
แต่ไม่รู้ว่าเขาขายยังไงไง ราคาเขาเขียนนั่นแหละ แต่คือ ถ้าเกิดมันจะอันละ50 40อย่างเงี้ยมันไม่น่าใช่ไงผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเขาขายยังไง เมื่อกี้ลองไปถามคนจีนข้างๆดูนะเขาบอกว่าให้แต่ละอันเนี่ยแยกกัน
แยก
แยกถุง
ใช่
แล้วก็ไปชั่งกิโลนะก็ไม่รู้ว่าจะแยกยังไงเหมือนกันเนาะ เออเดี๋ยว ได้เรื่องไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็มั่วๆไปก่อน
<laughs> มั่วจ้า
ไม่ได้ถามคนขายเลยนะถามคนซื้อเหมือนกัน
ใช่คนซื้อบอก <laughs> ก็เชื่อคนซื้อจ้า
<laughs> ถามคนซื้อนุ่น เอออ่ะมันจะจริงเหรอมันจะแยกถุงอย่างเงี้ยเหรอ
เอออีกอันหนึ่งดีกว่า อายเขา
เอออ่ะลองดู
เอ
ก็คือเขาให้แยกถุงจริงๆเนาะแล้วเขาก็เอาไปชั่งน้ำหนักเนี่ยอย่างอันเนี้ย2
อือฮึ
หยวน
อืม
อันนี้ 1.95
1.95
เขาก็แยกถุงจริงๆเนาะ
ใช่ เนี่ยแล้วก็ตีนไก่
เฮ้ยนี่แพงว่ะ
ใช่มันหนักไง
ประมาณ30 กว่าบาท
ใช่หนักนะ
เออแต่มันแยกราคากัน
เชี่ยเชี่ย
อันนี้ก็ 2.27 เนาะ2อัน
เออ
เฮ้ยก็เท่ากับอันละ6บาทเอง
เออ5-6 บาท
อุ้ยโคตรถูกเลยแล้วก็นี่แตงโมของเราโดนแล้วแน่นอนแล้วก็อันนี้ผมมาเห็นกล้วยหอมเนาะ กล้วยหอมแม่งโคตรถูกเลยเนี่ย ประมาณ2 4 6ลูกนะราคาอยู่ที่ 4.98 4.98 ถ้าเกิดตีเป็น5หยวนก็5 5 25 25 บาท6ลูก25 บาทคิดดูดิกล้วยหอมแต่ ดูทรงมันไม่เหมือนกล้วยหอมบ้านเราเนาะดูเนี่ยดูปลายเนี่ยกล้วยหอมบ้านเรามันไม่ได้ทรงอย่างนี้เนาะ เนี่ยดูทรงมันไม่เหมือนบ้านเรานะแต่ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรเนาะกล้วยหอมแล้วก็มีอะไรอีกน่าสนใจนี่มะม่วง
กินเหมือนกับมะม่วงกะล่อนบ้านเราเลย
เหรอเอ้ยประมาณ10ก็ประมาณ50 บาท
อืมแพงนะมะม่วงดอกแพง
มะม่วงแพง
ลูกไอเนี้ยที่เขาซื้อวันเนี้ยลูกละ4 หยวนอะ เนี่ยทั้งหมด
นี่ขายเป็นแพ็ค
สี่ลูก
<laughs> นี่ขายเป็นแพ็ค 3.19 <laughs> ถูกกว่าวะแต่ไปซื้อรถเข็นอันนั้นลูกละ4อันนี้โคตรถูกอันนั้นลูกละ4ก็ถูกแล้วนะเจออันนี้4ลูก3แม่งเท่ากับลูกเราไม่ถึง5
3 หยวน เออ
บาทแม่งเอ้ยไม่ถูกขนาดนี้วะ
มันรสชาติเหมือนมะม่วงเลยนะ
เนาะรสชาติก็มันเหมือนมะม่วงนะแต่คือมันลูกอะไรไม่รู้นะแล้วก็ดูส้ม
เออ
14 หยวน15 หยวนก็75 บาท6ลูกลูกละ10 กว่าบาทส้มแพงว่ะจริงๆส้มน่าจะถูกนะแต่กล้วยหอมโคตรถูกแตงโมก็โคตรถูกเอาอะไรอีกไหมองุ่นก็ถูกนะเอาจริง
ใช่
องุ่นก็ถูก เฮ้ยแต่นี่ของเย็นๆเขาก็มีนะแช่เย็นนะ เดี๋ยวไปจ่ายเงินเดี๋ยว ไปทำอาลีเปให้ดูดีกว่าถ้าถ่ายได้เนาะถ้าเกิดเห็นคนขายแบบหน้ามุยๆเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะกินหัวเราเปล่า กลัวอยู่ <laughs> คนขายเมื่อกี้แม่งก็โยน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 ให้
ใช่บางทีเขาใช้ตีนเขี่ยใช้อะไรนะ
ที่นี่มันประมาณนี้แหละแต่เราแบบไม่ค่อยเข้าใจเขาไงเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอก <laughs> แต่เขาแบบโยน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 ใช้ตีนเขี่ยอะไรอย่างงี้เนาะไปเดี๋ยวไปคิดเงินกัน อ่ะคิดเงินก่อน อ่ะถือ
โอเค
อาลีเปได้
我用支付宝
手付款照一下，对，翻过来，翻过来。
โน่
ตัดไหม
是不是输一下密码？
อ่า
โอเค
นี่ นี่แล้วเขาก็จะตัดอย่างนี้
ขึ้นแล้วนี่
โอ้
รวดเร็วมาก
<laughs> ถ้าเชโอตะละสนุกเลยดิ
เชีย เดี๋ยว
<laughs>
เอาบิลออกมาดูก่อน
เออ
ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าจะลองใช้ Alipay ให้ดูนะถือกันก็ Alipay ก็คือแอปอันนี้เนี่ยแหละ ก็ลองใช้มาแล้วนะแล้วก็ใช้ง่ายมากบางทีเนี่ยเขาก็จะแบบให้เรากด QR code แล้วเขาก็จะสแกนนะหรือบางทีเนี่ยเขาก็จะมี QR code ให้เราสแกนก็แล้วแต่นะว่าที่ร้านมีแบบไหนเนาะก็เดี๋ยวไว้ไปเล่ารายละเอียดอีกทีแล้วกันเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบิลเนาะก็ภาษาจีนนั่นแหละแต่ราคาทั้งหมดเมื่อกี้อยู่ที่ 17.40 หรือเท่าไหร่วะ 17.4 หรือ 17.6 เนี่ยแหละประมาณนี้นะ แล้วพอเนี่ยเราใช้ Alipay เสร็จแล้วเนี่ยเราผูกกับ YouTrip เนาะมันก็จะหักเงินเป็นเงินไทยไปเลยเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันหักเงิน 17 จุดเนี่ยมันเป็นเงินไทยเท่าไหร่ อ่ะก็ผมแลกเงินมาประมาณ 5,000 เนาะแล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เราใช้ไปนี่ 17.4 เนาะคิดเป็นเงินไทย 83 บาทเอง เราได้มาทั้งหมดนั่น 83 บาท แล้วมันหักเลยนะ มันหักเงินไทยทันทีเนาะโคตรดีแอป Alipay นี่แม่งสุดว่ะ ถึงว่าทำไมคนจีนเขาชอบใช้เนาะนี่แอปนี้ไปเดินกลับบ้าน